ใจเลยไหมคะ
น่ารักมากเลยครับ
อ๋อ
คิดถึงงานอีเวนต์มาก
อ่า
คิดถึงงานอีเวนต์สำหรับคนที่รักการแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
มาก ๆ ด้วยครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตสอบถามทั้งสองท่านก่อนเลย ถามที่คุณอเล็กก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ว่า คุณอเล็กซ์เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการแคมปิ้ง
ครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าการแคมปิ้งการไปกางเต็นท์ outdoor เนี่ยเขามีเสน่ห์ยังไงกว่ารูปแบบการท่องเที่ยวอย่างอื่นคะ
ครับผมชอบความรู้สึกของการอยู่ในเต็นท์กลางที่ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรทั้งสิ้นอยู่รอบข้าง
อืม
ผมว่าต่อให้เราไปเที่ยวเชิงธรรมชาติ แต่ว่าเรายังอยู่ในโรงแรม เราพักอยู่ในโรงแรม มันก็ยังมีความคุ้นเคยเดิมๆของเราอยู่
ค่ะ
จะมีเรานอนอยู่ใต้หลังคา เราจะมีแอร์เย็นๆ ต่อให้ข้างนอกเป็นป่าก็ตาม แต่พอเราแบบว่ามีอุปกรณ์พร้อม แล้วก็มีเต็นท์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
การที่เราใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะมันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่มันห่างไกลจากสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกๆวัน และผมว่าอันเนี้ยมันคือเสน่ห์เพราะว่าความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย
อืม เพราะว่าเราไม่ได้เจอบ่อยๆ
ใช่ มันจะมีความว้าว
อืม
มันจะมีความสดชื่น แล้วจริง
ค่ะ
ๆ แล้วการนอนในธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ติดแอร์เนี่ย
ค่ะ
มันมีความผมรู้สึกว่าตัวผมอาจจะนอนลึก
อ่า
เป็นพิเศษ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์ แล้วก็ลุกขึ้นตื่นขึ้นมาก็ตื่นเช้ามาค่อนข้าง
ค่ะ
fresh ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราได้ชาร์จพลังเต็มที่
ครับผม
จากการพักผ่อนในรูปแบบนี้นะคะคุณว่านฉายล่ะคะการแคมปิ้งมีเสน่ห์ยังไงในมุมมองคุณว่านฉายคะ
ใช่ครับผม
ก็ในฐานะที่ทำรายการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าคนท่องเที่ยวเนี่ยเขามองหาอยู่เป็นสอเสือครับ
ค่ะ
ก็คือสวย
ค่ะ อ่า
สะอาด
อ่า
สะดวก
ค่ะ
สบาย แต่ว่าการแคมปิ้งเนี่ยมันจะได้อีกสอหนึ่งมา
ค่ะ
มันคือเสน่ห์
อืม
ซึ่งเสน่ห์ของการแคมปิ้งเนี่ยมันก็คือเราสามารถสร้างความสะดวกแล้วก็สบายด้วยตัวเอง มันคือความภูมิใจที่เราได้ออกไปเที่ยวแล้วก็ไปสัมผัส พอเราได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ เรากางเต็นท์เราได้เอาตัวเองเนี่ยแนบลงไปกับพื้นดิน มีแค่
อืม
พื้นเต็นท์เล็กๆกั้นเราระหว่างตัวเรากับธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันได้พักผ่อนอย่างจริง ๆ ได้ สัมผัสกับธรรมชาติอย่างจริง ๆ ใช่ครับ
แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ย DIY หมด
DIY ใช่
はい。私たちが、キャンピングの、良いことは何でしょうか。アレックスさんは、キャンピングは、ネイチャーの中に寝て、エナジーがもらって、はい、朝に起きて、フレッシュになります。
ว่านสายช่าง ว่านไฉซังว่า全部すべてのことは DIY のことです。 <laughs> これはいいことです。ค่ะแล้วก็ในสำหรับการเตรียมตัวก่อนที่เรานั้นจะไป ออกแคมปิ้งเนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับผมก็เอาเบาไว้ก่อนครับ จะบอกกับตัวเองว่าเอาไปน้อยที่สุด เป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าเอาอะไรหนักๆและเอาอะไรไปเยอะๆเพราะฉะนั้นแต่อุปกรณ์เนี่ยสำคัญ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าอุปกรณ์ไม่ครบไม่
ค่ะ
มันจะอยู่อย่างไม่สนุก
ค่ะ
เราจะต้องมีสิ่งที่เรารู้ว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นอะอะไรคือสิ่งที่มัน work สำหรับเรา
ค่ะ
แล้วก็เอาของให้ไปได้น้อยที่สุด พวกเต็นท์เนี่ยเวลาเราเลือกเราซื้อเราจะดูน้ำหนักมันก่อนเลย แล้วก็ดูซิว่ามันสามารถที่จะแพ็คเป็นกล่อง หรือว่าให้เล็กลงได้มากที่สุดเท่าไหร่
อ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีคิดเอาแค่นั้นเลย
ืม ค่ะ
เอาแค่ให้เบาแล้วก็เอาให้สบายตัวให้ได้มากที่สุดครับ
เพื่อความสะดวกของเราด้วยอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะคุณว่านฉายนะคะ
การเตรียมตัวก่อนไปแคมปิ้งใช่ไหมผมว่าความสนุกของการแคมปิ้งอีกอย่างหนึ่งคือการช้อปปิ้ง
เตรียมตัวค่ะ อืม
ของที่เราจะเอาไปใช้ในการแคมปิ้งนะครับการเลือกซื้อต่างๆเนาะแล้วก็พอเราเลือกซื้อของที่จำเป็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ตัวเต็นท์เองหรือว่าอุปกรณ์การเดินป่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวไม่ใช่แค่เตรียมอุปกรณ์อย่างเดียวเตรียมตัวดูสภาพอากาศ
อืม
มันเหมาะสมกับการกางเต็นท์ตรงนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ฝนจะตกมาลงมาไหมหรือ
อ๋อต้องดูพยากรณ์อากาศนี้นะอืม
พยากรณ์อากาศต้องดูด้วยหรือว่า ในสถานที่นั้นๆเนี่ยมันปลอดภัยในการที่จะไปตั้งแคมป์จริง ๆ หรือเปล่าใช่ครับแล้วก็มันอยู่ในเขตอุทยานที่เขาห้ามหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องเช็คให้ดีด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะキャンピングの前に準備するのは何ですか？アレクさんは、少ないものを持っていくのは大切です。 <laughs> ワンチャイさんは、キャンピングの前にショッピングをして、天気も情報をもらってのはいいです。はい。สำหรับต่อไปนะคะทั้งสองเคยไป แคมปิ้งมาแล้ว อยากจะให้เล่าเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจ เซอร์ไพรส์รู้สึกโอ้โหไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมีอะไรที่เราเหมือนกับแบบอยากจะมาแชร์กับทุกท่านในวันนี้บ้างไหมคะ
ครับของผมก็ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ จริง ๆ มีที่พักอยู่ที่นั่น แต่ว่าคือเราจะทำทริป ซึ่งจะมีคนมาร่วมทริปของเราเยอะมาก และเราเอาห้องเราอะไปให้กับคนร่วมทริป เพราะว่าเหมือนห้องไม่พอหรืออะไรสักอย่าง
ค่ะ
เหลือแต่ตัวเราแล้วก็เต็นท์แค่อันเดียว
อ่า
ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย แล้วก็วันนั้นก็คือติดทะเลด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มองอันนี้ที่หมู่เกาะสุรินทร์แล้วเราก็นอนอยู่ตรงนั้นเลยเป็นครั้งแรกที่นอนแบบทรายเซยอะไรทุกสิ่งคือแบบเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วผมว่า มันคือการเอาชนะอะไรบางอย่าง ในตัวเราด้วยเนาะบางทีเรานอนเต็นท์เราจะมีอุปกรณ์เราจะมีที่นอนทำให้เราสะดวกสบายแต่วันนั้นมันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งหมอนยังไม่มีเลย
อืมอืม
แล้วก็นอนอยู่ในสภาพนั้นแต่ว่าพอตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเปิดออกมาแล้วเห็นทะเลตรงหมู่เกาะสุรินทร์แล้วรู้สึก fresh รู้สึกดีมากรู้สึกแบบก็เลยเป็น สิ่งเป็นเรื่องราวประทับใจที่รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่สนุกแล้วเหมือนจะร้อนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันดีมากๆแล้วคนเราสามารถที่จะอยู่ได้อย่าง
ค่ะ
happy ด้วยครับ
เหมือนธรรมชาติบำบัดเราในสุดท้ายอย่างนั้นนะคะอ๋อที่เราให้ห้อง
ใช่ครับผมครับ
ผู้ที่ไปร่วมทริปเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่มีเต็นท์ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ คือเขามีเต็นท์เยอะๆแต่ว่าเป็นเด็กๆครับ
อ๋อ
เราเลยบอกว่าอ่ะโอเค
นี่คุณให้เด็กนอนนอกเต็นท์เลยเหรอ
ให้นอนในตึกให้นอน
เอาในตึกแล้วเรามา
อ๋อนอนในตึก
ให้นอนในตึกใช่ใช่เราก็ต้องไปนอนในเต็นท์แทนเพราะว่าถ้าให้เด็กไปนอนในเต็นท์แล้วเรานอนในตึกก็
นอนข้างนอกแทนอะไรอย่างนี้ อ่าค่ะ
ไม่ได้
เยอะก็ไม่ได้
คิดว่าทริปนั้นนี่แบบแย่แล้วไม่น่าจะสนุกแล้ว
ใช่ครับเราก็นอนแบบเหงื่อออกแต่ว่า
แต่ตอนเช้ามาเนี่ย
มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบตัวเรา ตัวเดียวเนี่ยนอนกับที่ไหนมันก็นอนได้ถ้าเกิดว่าใจของเราเปิดครับ
ค่ะ มันอยู่ที่ใจเราเนาะค่ะคุณบ้านฉายล่ะคะ
ปัญหาที่เพิ่งเจอมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยครับผมไป แคมปิ้ง
อ๋อนี่เขาเพิ่งเปิดนี่คุณไปเที่ยวเลยเหรอคะ
ที่ ใช่ครับ
วันที่ 1 พฤศจิกายนนี่คือเขาเพิ่งเปิดแล้วคุณไปเลย
ไปเลยไปทันทีแล้วคิดถึงการเที่ยวมากผมไปเชียงดาวที่เชียงใหม่ครับคือ
ค่ะ
ที่เชียงดาวจะมีดอยหลวงนะดอยหลวงเพิ่ง ถูกประกาศว่าเป็นชีวมณฑล
ค่ะ
มี พืชพันธุ์มีสัตว์ป่าที่เทียบเท่ากับ ภูเขา
ค่ะ
เทือกเขา หิมาลัย
อ๋อ
ปุ๊บทีนี้เราก็อยากไปมากเราอยากไปสัมผัสอากาศหนาวเพราะมันเริ่มหนาวแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกชอบมากครับปัญหาของผมก็คือหลงรักมันเกินไป
เชียงดาวอะนะคะ
ผมก็เลยซื้อที่
<laughs> อันนี้
ที่เชียงดาวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปสัมผัสอากาศหนาวตรงนั้นแล้วก็ไว้ของผู้คนที่น่ารักเหลือเกินไปสัมผัสดอยหลวงที่เชียงดาวเลยครับ
อ๋อ อืม อืม โอเคอันนี้เป็นคำถามที่เดี๋ยวพิธีกรจะต้องแปลให้คนญี่ปุ่นฟังนะคะ
ยากซะด้วย
มาถึงคำถามต่อไปนะว่าสำคัญมากๆนะคะทั้งสองท่านเคยไปญี่ปุ่น
ครับ
เชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีความพิเศษคุณอเล็กมองว่าประเทศญี่ปุ่นมีความพิเศษและน่าประทับใจยังไงได้บ้างคะ
คืออย่างแรกเลยธรรมชาติสวยงามมากคือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยทั่วๆไปก็จะไปเที่ยวตามเมืองหรือไม่ก็ไปดูหิมะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ด้วยงานเรามีโอกาสที่ได้เห็นธรรมชาติทั้งฝั่งทะเลแต่ส่วนมากจะเป็นฝั่งป่าและเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะธรรมชาติที่นั่นอ่ะมีความเป็นเอกลักษณ์มาก
อืม
มันมีความเป็นแบบ คือต้องญี่ปุ่น only อ่ะต้องเป็นที่นั่น only ที่จะเห็นแบบเนี้ยแล้วรวมถึงวัฒนธรรมการประมงที่นั่นที่เราเคยไปเห็นเคยไปแบบไปขึ้นเรือคือเคยไปที่
อืม
ซาเซโบถ้าจำชื่อไม่ผิดซาเซโบเป็นอุทยานแห่งชาติ แล้วเขาก็พาขึ้นเรือ
อ่า
แล้วก็ไปกินและใช้ชีวิตเหมือนวิถีประมงที่นั่น
อืม
ซึ่งแบบมันเป็นภาพที่เรารู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะเราอยู่กับแบบวิถีประมงในเมืองไทยเนี่ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
พอไปเห็น
อืม
วิธีการทำงานวิธีคิดเขาจับอะไรกันเขาอยู่ยังไงกันเป็นการแบบเปิดโลกให้กับเรามากๆเลยรู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่า
อืม
แล้วคนญี่ปุ่นเองก็จะมีความชอบแคมปิ้งโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แล้วพวกอะไรที่มันสวยๆ อุปกรณ์อะไรสวยๆ ก็มักมาจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
culture ของการแคมปิ้งอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอ่ะรู้สึกประทับใจครับ
อ่าโอเค日本についてどんなイメージが <laughs> 思いますか？アレックさんは綺麗で文化も、綺麗です。アレックさんは佐世保へ行ったことがあります。ご印象があります。อยากไปอีกไหมคะ
อยากไปมากครับผม
また行きたいです。 <laughs> ค่ะคุณว่านไฉล่ะคะ
คำถามยังไงนะครับ
คำถามญี่ปุ่นเป็นยังไงประทับใจอะไร
อ๋อ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผมชอบเที่ยวที่สุด
ค่ะ
ในโลกนี้ครับก็จะไปบ่อยมากผมไปญี่ปุ่นมามากกว่า50ครั้งอะไป
อ๋อ
คือเออะก็ไปทำงานบ้างไปเที่ยวบ้างเงี้ยครับสิ่งที่ผมชอบที่ญี่ปุ่นก็คือ
ค่ะ
ผมชอบ ความรับผิดชอบของคน คือไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลที่ท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะดูแลที่ท่องเที่ยวนั้นให้น่าไปอยู่เสมอ
ค่ะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็รับผิดชอบต่อสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆที่เขาไปเที่ยวมา
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะสะอาดคงเดิมหลังจากที่มีคนผลัดเปลี่ยนเข้าไปเที่ยว
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งถ้านอกเหนือจากเรื่องของผู้คนผมชอบแสงที่ญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ถ่ายรูปมุมไหนแค่ซอกมุมตึกหรือว่าถ่ายตรงสวนอะไรก็สวยเสมอใช่ครับก็ผมว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้
อืม
มีคำถามเดียวกันที่น่าจะอยากรู้ก็คือเมื่อไหร่เราถึงจะไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ แปลให้หน่อยครับ
ว่านไฉさんは日本は一番大好きな国です。 เดี๋ยวผู้บริหารขอบคุณเลยนะคะ สตาฟが friendly と思います。 Responsibility は高いです。ライティングのところはライティングが常に photography が良いと思います。いつですか、私たちが日本に行くのはできるのはいつですか？
ยังไม่ทราบนะ
ทุกคนครับยังไม่ทราบนะครับทุกคนแค่เตรียมตัวไว้ว่าเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นได้คาดหวังว่าจะเป็นปีหน้าแต่ว่าเมื่อไหร่ยังไม่ทราบก็
โอเค
เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ไปแคมปิ้งกันก่อนมาที่งานนี้มาซื้อได้
ค่ะ 来年くらいできますか？ โอเคนะคะ ประมาณปีหน้านะคะ ซึ่งทางนี้ก็อยากให้ไปเหมือนกัน อยากให้บรรยากาศเก่าๆกลับมาเหมือนกันนะคะ โอเค มีประสบการณ์แคมปิ้งที่ญี่ปุ่นไหมคะคุณอเล็กคะ
คือถามว่าแคมปิ้งเลยยังไม่มีครับแต่ว่ามีการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
อ่า
แล้วก็ ได้เห็นอย่างที่ว่าวัฒนธรรมของการแคมปิ้งที่นั่นแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่าที่นั่นไม่ได้มีแค่คนที่ชอบแคมปิ้งแต่มีสถานที่ที่อำนวยกับการแคมปิ้งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไว้เดี๋ยวไว้รอบหน้าคิดอยู่เหมือนกันครับอยากจะไปแคมปิ้งกลางหิมะอยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างสักครั้งหนึ่งครับ
hardcore ตลอดเลยนะกลางหิมะเลยนะ
สักนิดหนึ่งอยากลองดูอยากลองดูครับผม
ว่าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะคุณบ้านชัยเคยไปตั้งแคมป์ไหมคะ
เคยตั้งแคมป์แบบไม่ตั้งใจครับ หลายคนอาจจะเคยตั้งแคมป์ในสถานที่ธรรมชาติผมตั้งแคมป์ที่สนามบิน
มันนับได้ด้วยเหรอคะ
พาสปอร์ตหายไป แล้วก็เลยตั้งแคมป์
ก็เลยตั้งแคมป์เป็นเต็นท์เหรอคะแล้วนอนเต็นท์
โอ้ยมีเพื่อนตั้งแคมป์เต็มเลยครับแล้วก็นอนที่สนามบินแต่ว่าอันนั้นมันก็คือสุดวิสัยนะแต่ถ้าเกิดถามว่าอยากไปตั้งแคมป์
อืม
ที่ไหนตอนนี้ครับคือผมคิดถึง
อืม
คิวชูมาก
อ่า
คิดถึง ภูเขาอโศก
อืมอืมอืม
คือมัน รู้สึกว่า ผมไปอโศกมาประมาณ5ครั้งครับผมรู้สึกว่าไปกี่ครั้งเนี่ยเราแค่มองวิวออกไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มีพลังกลับมาในการทำงานนะครับ
อืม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 
แล้วก็ปกติใครไปอโศกก็เขาก็จะนั่งรถบัสขึ้นไปผมก็จะไปแล้วก็จะเดินขึ้นไปทุกครั้ง
อ่า
เดิน4ชั่วโมงเงี้ยก็เดินขึ้นไปเพื่อเหมือนเติมกำลังใจก็คงจะ ดีมากๆเลยถ้าเกิดได้กลับไปแล้วก็ได้แคมปิ้งครับ
อืมค่ะお二人が日本でキャンピングをしたことがまだありません。でも興味がある。ワンサイさんは阿蘇山へ行きたいです。九州にあるですね、阿蘇山。はい。แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านอยากจะให้ทั้งสองคนเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบการแคมปิ้งหรือสนใจอยากจะทำกิจกรรมแคมปิ้งเนี่ยค่ะ มาเยี่ยมชมงานของเราในวันนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเห็นหลายๆแบรนด์มารวมกันในที่เดียวกันแล้วก็คนที่ชอบอุปกรณ์ทางด้านนี้จะรู้ว่ากว่าจะหาได้ยากมากเพราะฉะนั้นตรงนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยแล้วก็จะบอกทุกคนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ธรรมชาติสวยที่สุดเลยต่อให้เป็นป่าต่อให้เป็นทะเลเพราะฉะนั้นเราคนไทยควรจะเดินทางได้ ภายใต้มาตรการต่างๆนะครับ แล้วก็ ให้เสพเพราะส่วนมากแล้วเราก็จะไม่ค่อยไปในสถานที่เหล่านั้น เราจะมีที่ของเราเอง แต่คราวนี้เราสามารถจะไปทุกที่เลย เพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่กลับมา 100% เพราะฉะนั้นชวนทุกคนออกมาสวยมากๆจริง ๆ ครับ
ไปลองตั้งแคมป์กันดูนะคะ อุปกรณ์มีพร้อมในงานวันนี้นะคะ คุณว่านไฉเชิญค่ะ
อากาศเริ่มหนาวลงแล้วครับ ผม เชื่อว่าปลายปีนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มี plan จะไปเที่ยวแบบไหนแคมปิ้งเป็นแนวทางที่น่าจะเหมาะกับทุกคนครับ ในวันที่เราเหนื่อยล้าจากโรคระบาดทั้งปีงานก็ทำยาก
ค่ะ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าจะไปเที่ยวทั้งทีปลายปีนี้อยากให้ไปสัมผัสอากาศหนาวอย่างเต็มที่ แล้วก็อย่างที่พี่อเล็กซ์บอกเลยในงานนี้มีของที่น่าช้อปปิ้งมากๆเลยครับ แล้วก็ราคาดีกว่าปกติด้วย ตรงนี้คือมีโปรโมชั่นมากมายนะครับก็
ใช่
มาหาของแคมปิ้งตรงนี้ได้นะครับ มีหลากหลายแบรนด์ แล้วก็ ไม่ต้องใครไม่ต้องชวนใครเลยผมว่าผมคงจะอยู่ตรงนี้อีกพักหนึ่งใหญ่ๆ เพื่อช้อปปิ้ง <laughs> นะครับ
ค่ะ อยากจะให้ฝากผลงานสักนิดนึงค่ะทั้งสองท่านเชิญค่ะ
ครับของผมหมอของผมก็ อ๋อมีละครอยู่ตอนนี้ครับ มีละคร on air อยู่ทุกเย็น จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม <laughs> โอเคครับผม
ถามผู้จัดการก่อน
<laughs> คือเราทำงานไม่ได้ดูทีวีเลยแล้วก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าใช่ครับจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเย็นนะครับสุดไร้สุดรักนะครับ แล้วก็เพิ่งจะถ่ายเก็บแผ่นดินจบไปต้นปีครับ แล้วก็ ทำช่อง YouTube ด้วย แล้วก็ทำเรื่องของธรรมชาติล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้คอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็มีอนุรักษ์สอดแทรกอยู่ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์อยู่ด้วย ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ในช่อง YouTube นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะคุณว่านไฉค่ะ ติดตามได้ที่ไหนคะ
ผมก็ขอฝาก พี่อเล็กซ์เรนเดลไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วย
โอ้ช่วยกันดีมากเลยนะคุณสองคนรักกันมากเลยนะคะ
นะครับ ครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ส่วนช่องทางตัวเองก็อาสาพาไปหลงครับ Facebook YouTube เข้าไปดูได้ ก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะมาช้อปปิ้งอุปกรณ์ตั้งแคมป์ไปไหนในอาสาพาไปหลงนะครับ เราพาไปตั้งแคมป์หลายที่เลย มีเปิดวาร์ปเอาไว้เผื่ออยากจะไปเที่ยวตามก็กดเข้าไปดูบ่อยๆนะครับ อาสาพาไปหลงครับ
最後にはสยามทาคาชิมายะについてどう思いますかรู้สึกยังไงกับสยามทาคาชิมายะหรือประทับใจ อะไรที่นี่คะคุณอเล็กคะ
ครับก็ประทับใจที่มีอุปกรณ์ได้ออกมาแล้วก็ได้มา display และทำให้เราได้เห็นจริงๆว่าบางทีแบบของพวกนี้มันต้องจับต้องใช้ต้องลองสัมผัสด้วยตัวเอง และบางทีแบบถ้าเกิดว่าเราไปแล้วหาของที่เราไม่มีไม่ได้เนี่ยมัน ก็ยาก เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีทุกอย่างเพียบพร้อมให้ได้ลองดูแล้วก็ลองซื้อเลย แล้วก็อย่างที่พี่ว่านบอกก็คือราคาดีมากๆ ซึ่งอุปกรณ์แคมปิ้งอ่ะแทบจะไม่ค่อยมีการลดราคาเลย <laughs> เอาจริงๆก็ประทับใจครับผม
ได้เข้าไปดูใน department store ด้านในหรือยังคะญี่ปุ่น
จริงๆเข้าไปดูแล้วนิดนึงครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชอบครับมันก็ได้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นใช่ครับผมมันก็จะมีความญี่ปุ่นมี
อยู่ญี่ปุ่น
culture ญี่ปุ่นอยู่ในนั้นด้วยครับ ก็รู้สึกดีครับผม
はい、日本のように製品がございます。
คุณว่านไฉล่ะคะ
ด้วยความสัตย์จริงครับ วันนี้งานนี้นัดผม3 โมงนะครับ มา standby ผมมาตั้งแต่เที่ยง
มาเพื่อ
ช้อปปิ้งแล้ววันนี้ผมบอกเลยด้วยความสัตย์จริงว่าค่าตัวผมไม่เหลือแล้ว
ช้อปปิ้ง ไม่เหลือ
ตอนนี้คือผมชอบมามากด้วยความที่วันไหนที่ไม่ได้อยากจะช้อปปิ้งจริงจังเนี่ยเรามากินขนมอร่อยๆขนมญี่ปุ่นที่เราคิดถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มีให้เลือกกินหลายร้านเลยครับ คือเดินไปเลยเดินเพลินๆทั้งวันก็ไม่เบื่อนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ต่างๆที่หายากแต่ว่าหาได้ที่นี่ก็ ผมรักที่นี่ครับผม
ว่านไฉซังの予定は3時です。でもว่านไฉさんが12時にここに来ました。ショッピングのためです。สยามタカシマヤ今お金を持っていません。 <laughs> ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ คุณอเล็กซ์เรนเดลและคุณว่านไฉอากิระวงเซงที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะคิด